สุขทุกข์เกิดจากเทพเทวดาบันดาลหรือกรรมเก่าจริงหรือไม่ พระพุทธเจ้ากล่าวว่า ภิกษุทั้งหลาย ลัทธิผิดสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ในโลก เป็นลัทธิซึ่งบัณฑิตจะพากันไตร่ตรอง จะหยิบขึ้นตรวจสอบ จะหยิบขึ้นวิพากษ์วิจารณ์ว่าบิดเบือนกันมาอย่างไร และลัทธินั้นชวนไม่ให้ประกอบกรรมที่ดีงาม และสร้างสิ่งที่ดีงาม ภิกษุทั้งหลาย สามลัทธินั้นคือ หนึ่ง ลัทธิกรรมเก่า สมณพราหมณ์บางพวกกล่าวว่า สุขหรือทุกข์ทั้งหมดที่บุคคลได้รับ ย่อมเกิดจากกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนเท่านั้น ถ้าถือเช่นนี้ คนก็จะอ้างแต่กรรมเก่าไม่คิดทำดีใหม่ ไม่ละเว้นชั่วใหม่ เพราะเห็นว่าทุกสิ่งถูกกำหนดไว้แล้ว จึงหมดแรงเพียรหมดความรับผิดชอบ สอง ลัทธิอิศวรเนรมิต สมณพราหมณ์บางพวกกล่าวว่า สุขหรือทุกข์ทั้งหมดย่อมเกิดจากการบันดาลของพระผู้เป็นเจ้า ถ้าถือเช่นนี้ ความดีหรือความชั่วก็ไม่ใช่หน้าที่ของตน ทุกอย่างเป็นไปตามอำนาจผู้อื่น คนก็ไม่พยายามทำสิ่งที่ควรทำ ไม่ละเว้นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะโยนภาระไปที่อำนาจภายนอก สาม ลัทธิไร้เหตุปัจจัย สมณพราหมณ์บางพวกกล่าวว่า สุขหรือทุกข์ทั้งหมดไม่ได้มีเหตุ ไม่ได้มีปัจจัยอะไรเลย เกิดขึ้นลอยๆ ถ้าถือเช่นนี้ ทุกสิ่งก็กลายเป็นเรื่องบังเอิญ ไม่มีผลจากการกระทำ ไม่มีความสัมพันธ์ของเหตุและผล คนก็จะไม่เห็นคุณค่าในการเพียรพยายาม และไม่เห็นประโยชน์ในการรักษากรณียกิจหรือสิ่งที่ควรทำ ภิกษุทั้งหลาย ลัทธิเหล่านี้ล้วนทำให้คนประมาท ไม่สร้างความดี ไม่ละเว้นความชั่ว และไม่สมควรเรียกว่าเป็นสมณะได้เลย ภิกษุทั้งหลาย ในบรรดาผ้าที่ทอด้วยเส้นทั้งหลาย ผ้าที่เลวที่สุดก็คือ ผ้าเกศกำพล เพราะทอด้วยเส้นผมมนุษย์ หนาวก็เย็นจัด ร้อนก็ร้อนจัด สีไม่งาม กลิ่นเหม็น เนื้อกระด้าง ผ้าอย่างนี้เลวที่สุดฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ในบรรดาลัทธิของสมณพราหมณ์ทั้งหลาย ลัทธิมัคคลิก็เลวที่สุดฉันนั้น เพราะกล่าวว่าไม่มีกรรม ไม่มีกิริยา ไม่มีความเพียร หมายความว่าการทำก็เหมือนไม่ทำ กรรมไม่มีผล ความเพียรไม่จำเป็น ภิกษุทั้งหลาย พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ในอดีตกาลอันยาวไกล ก็ล้วนกล่าวว่ามีกรรม มีกิริยา มีวิริยะ แต่โมฆบุรุษผู้นี้กลับค้านว่าไม่มี ในอนาคตกาลอันยาวไกลพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่จะมาตรัสรู้ก็จะกล่าวว่ามีกรรมมีกิริยามีวิริยะแต่โมฆบุรุษผู้นี้ก็จะค้านว่าไม่มีแม้ในบัดนี้เราเองเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะก็กำลังกล่าวว่ามีกรรมมีกิริยามีวิริยะแต่โมฆบุรุษนี้ก็จะคัดค้านว่าไม่มี ภิกษุทั้งหลาย ดุจดั่งคนวางเครื่องดักปลาไว้ที่ปากแม่น้ำ ไม่ใช่เพื่อเกื้อกูลปลาแต่เพื่อให้มันทุกข์ชิบหายวายวอดฉันใด โมฆบุรุษนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เขาเป็นเหมือนผู้วางเครื่องดักมนุษย์ไว้ ไม่ใช่เพื่อความเกื้อกูลแต่เพื่อความทุกข์ ความวอดวายความชิบหายแก่สัตว์ทั้งหลายเป็นอันมาก